ไปดิครับหกสามศูนย์ไหลเคคิวไปแม่สาวน้อยแม่สาวน้อยกูมาโป้ไปต่อมาหน้าเพื่อนเต็มคาราบูนแล้วไงต่อจ้ามา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
หลีกไป หลบไป หลีกไปขอทางรวยรูปรอพ่อรวยมาแล้วแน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 ว <laughs> โอเคแม่ครับครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยครับวันนี้นะเกมของ Battleground Royale นะเมื่อหรือว่า พับจี ของเรานั่นเองครับมาจัดกันดีกว่ารีบไปหลบไปครับผมมาวันนี้ตัวมาที่สามร้อยนะครับปีเบาพี่ไม่ได้ดักเจ้า scatter มาเลยไหมจ๊ะกล่องปืน scatter กล่องปืน scatter ไม่ลง ลองสามสิบสองทีอุ้ยโอ้โหล็อกวายเป็นก็สวยนี่พี่อย่างนี้ก็สวยนี่ครับพี่ไหลไปลาวสวยงามสิบเต็มคาราเบลโป้ไปสามเก้าดอกนี้มีไหหรำมาอีกสองสามสี่โอเคได้ไหลอยู่ลาวโป้ไปเท่าไหร่สองสองแปดอุ้ยวายมาเต็มคาราเบลไปครับผม เฮ้ยผู้ชายหนึ่งโอ้ยหนุ่มหล่อหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวลงมาเพื่อนรักหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวโอ้ยหนุ่มฟอไม่ลงว่ามาพันหนึ่งเลยกดผิดเพื่อน bet ยี่มาครับผมไป bet ห้าสิบกันเลยเปิดมาอย่างนี้แล้วก็ ถ้างั้นก็ต้อง ถ้างั้นก็ต้อง scatter ลงไปก่อน โอเค กำกำ ตาระดัง กาปังเออวายมาดอกนี้เพื่อนขอให้สาวสวยมาสองเออเก็บคุณไปก่อนเป็นรัก กล่องพยาบาลมา กอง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 อูดซีโป้งไปครับอูซีอูดละเฮียอูเจ็ดไปแล้วหมุนแรกเอาดิ เอาละเอาละเว้ยเอาละวะกูต้องมีสามไม่แน่นนั้นนั้น ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน หนึ่งวันสองวันเออกล่องพยาบาลมาสามวันสี่วันห้าวันหกวัน เก้าเราจะก้าวไปด้วยกันไหลไปเราไม่ไหลล่ะวะพี่น้อง วันนี้ได้ไหมล่ะอูซี่อูซี่อูลาเฮสวยงามไอ้ผู้หญิงสาวสวยของกล้องหนึ่งโอ้ยบัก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 กล้องไม่ลง สามหมุนคนสิบสองครับว่าไงลูกขอหน่อยแม่สาวน้อยโอ้แม่สาวน้อยไหลไป ไม่อยากรู้ว่ะ นุ่มรอ นุ่มก็ ขอเฟี้ยว เฮ้ยสุดท้ายครับให้กูซ้ำนี้สองพันเองเหรอ ซ้ำนี้ไม่ได้นะให้พี่ไปก่อนไม่ให้แล้วว่าใจร้ายไฟระกรรมมากเท่าไหร่ครับมาส่งมาหนูเป็นห้าสิบ เจอเข้ามากระชับหัวใจไปร้อยยี่เลยเพื่อนไป มาที่มาเอเรอร์มีวายโอ้โหวายไม่ลงล็อกไปก่อนดอกนี้ครับขอหนักๆโอซิอุสเอ้ยกล่องพยาบาลมาอูซี่อุสสิบเลิกสวยงามเบิร์ดอูซี่มาสิพ่อสวยพ่อดอกนี้ก้าวเต็มกะลาเบลมีเคต่อเรื่องขออูซี่อูซี่อูสลาเฮีย อูซี่ไม่ลงอูซี่มาไหลต่อหนึ่งลาวไปดิครับหกสามศูนย์ไหลเคคิวไปแม่สาวน้อยแม่สาวน้อยกูมาโป้ไปต่อมาหน้าเพื่อนเต็มกาลาบูนแล้วไงต่อจ้ามาดิครับผมก้าวไปต่อเนื่องอูซี่มาอีกแล้วมาที่แม่มึงเบ็ดร้อยยี่ไหลนอกกูดูดูดีมาอีกพันสี่โคตรลาวโคตรลาวเหรอพี่บ้าวสาวสวยไม่ลงโอ้โหพอเลิกเลยครับผมพี่ไม่ได้ดักเจ้า <laughs> อุ้ยเต็มข้อรอเต็มแข้งมาเก้าพันแปดต่อรัก เลิกเลยครับดอกนี้โอเคเมื่อวันนี้ก็ไรวันที่มันเกือบหมื่นสามสำหรับ Battlegrounds Royale ของเราโหดจากพระบองจริงครับผมนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยอยากดูไหนก็ขอนเข้ามาได้เลยครับผมนะบ๊ายบาย